สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีเซฟไฟล์สติกเกอร์ไดคัทส่งให้ร้านจัดทำนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ไฟล์ที่ต้องส่งให้ร้านก็คือ ไฟล์ที่ออกแบบเรียบร้อยปกติ โอเค เป็นแบบนี้ แล้วก็เซฟเป็น PNG นะคะ อันนี้คือ 1 ไฟล์ที่ต้องส่งก็คือไฟล์หลัก อีกไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์ที่ร้านจะเอาไปทำเส้นไดคัทให้ลูกค้าต่อนะคะ ก็คือไฟล์ที่ปิด layer ทุกอย่างยกเว้น ส่วนที่ต้องการไดคัทเขาต้องการไดคัทส่วนพวกนี้ แต่มันจะมีบางอันที่แบบนี้ก็คือเส้นบางๆแบบนี้เส้นจะไดคัทไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กมาก นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือไดคัทได้นะคะ แล้วก็เซฟแบบนี้มาอีกหนึ่งไฟล์เป็นไฟล์ PNG ดูด้วยนะว่าเราเซฟเป็น PNG หรือเปล่า ถ้าเราเซฟเป็น JPEG แบบเนี้ย เวลาเซฟออกมาข้างหลังเขาจะติดพื้นสีขาวอยู่ดีนะคะ โอเค ทั้งหมด 2 ไฟล์ที่ต้องส่งให้ร้าน มีไฟล์ปิดพื้นหลัง 1 ไฟล์ แล้วก็ไฟล์ปกติ 1 ไฟล์ ร้านก็จะเอาไปทำเส้นไดคัทให้นะคะ แล้วก็จะได้งานที่ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ของร้านเขาเองนะคะ นี่จะเป็นสติกเกอร์ขนาด A6 เดี๋ยวเขาแกะให้ดู เขาลอกให้ดู อันนี้คืองานที่ออกมาลอกอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือสติกเกอร์ PP ขาวเงากันน้ำดูความบางนะคะ โอเค วันนี้เขาก็มาสอนวิธีเซฟไฟล์ส่งให้ร้านนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย